นานมาแล้ว ยังมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ได้เดินทางร่อนเร่ไปเรื่อยๆทั้งคู่ได้เดินทางไปจนถึงเมืองเมืองหนึ่ง และภรรยานั้นก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางร่อนเร่แล้ว จึงบอกให้สามี ลงหลักปักฐานทำมาหากินอยู่ที่เมืองนั้น สุเทพผู้เป็นสามีก็เห็นด้วย เพราะเขาอยากจะมีบ้าน และอยากทำมาหากินให้เป็นชิ้นเป็นอันสักที ทั้งคู่จึงรวบรวมเงินที่มีอยู่ ไปขอซื้อที่ดินจากชาวเมืองแถบนั้น ซึ่งเป็นที่ดินขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็พอที่จะปลูกสร้างบ้านหลังเล็กๆได้ เมื่อทั้งคู่ซื้อที่ดินแล้ว ก็ได้สร้างกระท่อม และออกไปทำงานรับจ้างทุกอย่าง ทั้งคู่เก็บสะสมเงินจนกระทั่งสร้างบ้านหลังเล็กๆได้สำเร็จ เมื่อสร้างบ้านได้แล้ว ภรรยาจึงบอกให้สามีลองทำอาหารขาย เพราะสุเทพนั้นมีฝีมือในการทำอาหาร ในตอนแรกนั้น สุเทพก็ไม่แน่ใจในตัวเองเหมือนกัน ว่าอาหารที่ตนเองทำ จะเป็นที่ถูกใจและขายได้หรือเปล่า เขาเลยตัดสินใจลองทำอาหารและแจกจ่ายให้กับชาวบ้านแถวๆนั้นได้ลองกินดู เมื่อได้รับคำยืนยันว่าเขาทำอาหารอร่อย สุเทพเลยตัดสินใจสร้างเพิงเล็กๆที่หน้าบ้าน และเริ่มทำอาหารขายนับตั้งแต่นั้นมา อาหารป่าของเอ็งนี่ มันช่างอร่อยเสียจริงๆสุเทพนั้นยิ้มแฉ่ง เมื่อชาวบ้านชาวเมืองที่มาซื้ออาหารของเขา บอกว่ารสชาติอร่อย เขาเลยเพิ่มเมนูอาหารมากขึ้น และขายดีในทุกๆวัน จนชีวิตของเขาและภรรยาเริ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่สุเทพกลับรู้สึกทุกข์ใจ เพราะภรรยาของเขาเป็นคนขี้เหนียวมาก เขานั้นเข้าใจดีว่าที่ผ่านมา ชีวิตต้องลำบากอดมื้อกินมื้อ และเขาฝันว่าสักวันหนึ่ง เขาจะได้กินอาหารที่อยากกิน สุเทพบอกกับตัวเองตั้งแต่วันที่เริ่มต้นขายอาหาร ว่าเขาจะทำอาหารให้อร่อยที่สุด เพื่อให้คนที่มาซื้อถูกใจ และเขาก็จะได้กินให้อร็ดอร่อยด้วย แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้ เพราะเมื่ออาหารขายดี เขาเลยไม่เคยได้กินอาหารดีๆอร่อยๆจากฝีมือของตัวเองเลย เพราะเมียนั้นคอยมองดูอยู่ตลอด เธอต้องการจะขายให้หมดเพื่อให้ได้เงินมากที่สุด และยอมกินอาหารที่เหลือก้นหม้อ ซึ่งสุเทพก็ต้องกินเหมือนกับเธอด้วย เขาไม่อยากจะทะเลาะกับเธอ และเข้าใจว่าที่ผ่านมา ชีวิตมันลำบากยากแค้น เมื่อทำมาหากินได้ เมียเขาก็อยากจะร่ำรวยบ้าง เขาเลยไม่ว่ากล่าวอะไร มีบางครั้งที่เขาแอบกินแต่ก็ถูกภรรยาด่าว่า เขาเลยต้องอดทนกินอาหารเหลือก้นหม้อต่อไป ภรรยาของสุเทพนั้น แม้เธอจะขี้เหนียว แต่เธอจะไม่ว่าอะไรเลยถ้าสุเทพนำอาหารไปถวายพระ และสิ่งนี้ ทำให้สุเทพรู้สึกดีอยู่บ้าง เพราะเขาเองก็ชอบตักบาตรในตอนเช้า เมื่อทำอาหารเสร็จแล้ว เขาก็จะนำไปถวายพระ สุเทพคิดว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้กินอาหารสดใหม่ดีๆจากฝีมือของเขาเอง แต่การได้นำอาหารดีๆไปถวายพระ ก็ทำให้เขารู้สึกอิ่มใจ เขาจึงทำแบบนี้เรื่อยมา และยึดอาชีพเป็นพ่อครัวจนผู้คนรู้จักไปทั่ว บางครั้งเมื่อมีงานบุญเขาก็จะอาสาไปเป็นพ่อครัวให้ด้วย จึงทำให้ฝีมือในการทำอาหารของเขานั้นได้พัฒนาอยู่เสมอ สุเทพได้ยึดอาชีพพ่อครัวทำอาหารขาย จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตลง และได้ไปจุติบนสวงสวรรค์ กลายเป็นเทวดาที่อยู่ภายใต้การปกครองของท่านองค์อิน สุเทพมองดูรอบๆตัวด้วยความตื่นเต้นยินดี เพราะเขาไม่คิดว่าตนเองจะได้มาเป็นเทวดา และบนสวรรค์ชั้นฟ้านั้น ก็ช่างสวยงามเสียเหลือเกิน สุเทพนั้นแปลกใจอยู่ไม่น้อย ว่าทำไมชีวิตคนธรรมดาอย่างเขา เมื่อตายลงถึงได้ขึ้นสวรรค์ เขาจึงไปถามกับท่านองค์อิน เจ้าทำอย่างไรในตอนที่มีชีวิต สิ่งนั้นก็ส่งเจ้ามาที่นี่อย่างไรเล่า สุเทพเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ได้ไม่นานนัก ทางครัวสวรรค์ก็ต้องการพ่อครัวที่มีฝีมือในการทำอาหาร เพราะเทวดาที่เป็นพ่อครัวประจำอยู่นั้น ได้ทำหน้าที่มานานโขแล้ว ท่านองค์อินจึงเห็นใจ ได้สั่งให้เขาหยุดทำหน้าที่ และให้ไปเฟ้นหาเทวดาที่มีฝีมือในการทำอาหาร ให้มาเป็นตัวแทนของเขาต่อไป ชเวง เจ้าจงไปเลือกสรรเทวดาตนอื่นมาเป็นตัวแทนของเจ้า และฝึกฝนให้ชำนาญเพื่อดูแลครัวสวรรค์ต่อไป ขอรับด้วยเกล้าท่านองค์อิน จากนั้นเทวดาชเวงพ่อครัวสวรรค์ผู้เตรียมปลดประจำการ ก็รีบป่าวประกาศไปทั่ว ว่าเทวดาตนไหนที่มีความสามารถและมีฝีมือในการทำอาหาร ให้เข้ามาสมัคร เพื่อที่เขานั้นจะได้คัดเลือกและแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าพ่อครัวสวรรค์คนต่อไป เทวดาสุเทพเมื่อได้ยินข่าวก็รีบไปสมัครกับเขาด้วย แม้จะไม่แน่ใจในตัวเองสักเท่าไหร่นัก แต่เขาก็อยากจะลองสมัครดู เทวดาสุเทพ เจ้าเคยเป็นพ่อครัวใช่หรือไม่ ใช่ขอรับ เทวดาชเวงได้ใช้เวลาเลือกสรรอยู่นานพอสมควร และสุดท้าย เทวดาสุเทพก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าพ่อครัวสวรรค์คนต่อไป เทวดาสุเทพรู้สึกดีใจมาก เขาสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนรู้งาน จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และจะไม่ให้มีข้อบกพร่องใดๆเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด เทวดาชเวงได้เริ่มต้นสอน ซึ่งเทวดาสุเทพเองก็ตั้งใจศึกษาเรียนรู้หน้าที่ในทุกๆอย่าง ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็สามารถทำงานต่อจากเทวดาชเวงได้ เทวดาสุเทพได้คัดเลือกเทวดาผู้ช่วยมาสองคน เพื่อเป็นลูกมือช่วยงานในครัวสวรรค์ และเทวดาสมบุญกับเทวดาสุเชษฐ์ก็ได้เป็นผู้ช่วยของเขา ส่วนเทวดาชเวงก็ได้จัดหาเทวดาหน้าใหม่ๆที่เพิ่งจะมาจุติบนสวรรค์ ให้ไปช่วยงานเทวดาสุเทพด้วย หมดสิ้นหน้าที่ของข้าแล้ว เทวดาสุเทพ จงจดจำในสิ่งที่ข้าสอน แล้วอย่าให้มีปัญหาเชียวล่ะ ขอรับ ครัวสวรรค์นั้นมีกฎระเบียบมากมายที่จะต้องทำตาม และท่านองค์อินก็ใส่ใจในเรื่องนี้มาก พ่อครัวสวรรค์จะมีหน้าที่หลัก คือคอยจัดสรรอาหารตามคำสั่งของท่านองค์อิน และบนสวรรค์นั้น เหล่าเทวดานางฟ้าก็มักจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กันอยู่เป็นประจำ เมื่อเทวดาตนไหนต้องการจะจัดงานเลี้ยง ก็จะไปขออนุญาตจากท่านองค์อิน เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว พวกเขาก็จะมาสั่งอาหารที่ต้องการกับทางครัวสวรรค์ ซึ่งก็ทำให้เทวดาสุเทพต้องเหน็ดเหนื่อยไม่น้อย แต่เขาก็ได้รับการตอบแทน โดยการเลื่อนขั้นให้เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่ ที่มีเกียรติและมีหน้าตาบนสวงสวรรค์ ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยไปบ้าง แต่เทวดาสุเทพก็มีความสุขขึ้น กฎเหล็กของครัวสวรรค์ที่ท่านองค์อินได้บัญชาไว้ นั่นก็คือห้ามกินอาหารที่ปรุงเสร็จก่อน ในการชิมก็จะมีช้อนทองคันเล็กๆสำหรับการชิมเท่านั้น และการชิมอาหารที่มีปริมาณเกินกว่าในช้อนทองก็ทำไม่ได้ ห้ามเทวดาทุกตนที่มีหน้าที่อยู่ในครัวสวรรค์ แอบกินอาหารและกักตุนอาหาร ซึ่งกฎนี้ เทวดาสุเทพรวมทั้งเทวดาผู้ช่วยทุกตนต่างก็ทราบกันดี ในครัวสวรรค์นั้น วัตถุดิบในการประกอบอาหารล้วนแล้วแต่ชั้นเลิศ เมื่อปรุงเสร็จแล้ว ก็จะเป็นอาหารรสเลิศ เทวดาที่มีหน้าที่ในครัว ต่างก็ต้องอดทนเก็บความอยากกินไว้ให้ได้ เทวดาสุเทพนั้น เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ เขาก็เคยได้พบเจอกับสิ่งนี้มาแล้ว คือภรรยาของเขานั้น ห้ามเขากินอาหารจานอร่อยที่เขาปรุงเสร็จ เขาได้กินแต่อาหารเหลือจากการขายและอาหารก้นหม้ออยู่ทุกวี่ทุกวัน เมื่อเป็นพ่อครัวสวรรค์และรับรู้กฎเหล็กนี้ เขาจึงรู้สึกเฉยๆ พวกเจ้าต้องทำตามกฎให้ได้ ขอรับ เทวดาสุเทพนั้นตั้งใจทำอาหาร และอาหารของเขาทุกจาน ล้วนแต่มีรสชาติที่เป็นเลิศ จนได้รับคำชมอยู่เสมอ แม้แต่ท่านองค์อินเองก็ยังเอ่ยปากชม จึงทำให้เทวดาสุเทพมีความภาคภูมิใจมาก และพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด รวมทั้งคอยสอดส่องดูแลให้เทวดาผู้ช่วยทุกตน อยู่ในกฎระเบียบด้วย แต่แล้ววันหนึ่ง เทวดาสุเทพก็สังเกตเห็นว่าอาหารในจานที่ปรุงเสร็จ ที่วางรอไว้ เพื่อนำไปเสิร์ฟให้กับนางฟ้ากลุ่มหนึ่งที่ได้จัดงานเลี้ยงขึ้น มันพร่องไป เขาแปลกใจมาก และได้เดินเข้าไปที่หลังครัว ก็เห็นเทวดาสมบุญกำลังยืนทำลับๆล่อๆอยู่ นั่นเจ้ากำลังทำอะไร เทวดาสมบุญหันขวับมาด้วยความตกใจ และจานทองใบเล็กก็ตกลงพื้น จนอาหารในจานกระจัดกระจาย เทวดาสุเทพได้ตำหนิผู้ช่วยที่แอบตักอาหารมากินก่อน แต่เขาก็ไม่ได้แจ้งให้ท่านองค์อินทราบ หลังจากนั้นมา อาหารในห้องครัวสวรรค์ ก็มักจะถูกเทวดาที่ทำงานในครัวแอบกินอยู่บ่อยๆ และเก็บไปกักตุนไว้ในที่พักของตัวเองด้วย ซึ่งเทวดาสุเทพก็คอยตักเตือนเรื่อยมา แต่เขาไม่เคยนำเรื่องนี้ไปแจ้งแก่ท่านองค์อิน เทวดาผู้ช่วยจึงได้ใจ แต่ละตนยังคงทำผิดกฎเรื่อยมา จนกระทั่งเทวดาชเวงได้แวะมาที่ครัวสวรรค์ เทวดาชเวงนั้นไม่ได้บอกให้เทวดาสุเทพรู้ ว่าเขาได้มาสอดส่องดูแลความเป็นไปของครัวสวรรค์ จนเวลาผ่านไปนานพอสมควร เทวดาชเวงจึงได้เข้าไปที่ห้องครัวสวรรค์ และเห็นเทวดาสุเทพกับเทวดาผู้ช่วย กำลังช่วยกันจัดเรียงจานอาหารอยู่ อ้าวท่านชเวง จะมาใหญ่ไม่บอกกันก่อนเล่า ข้าจะได้เตรียมต้อนรับ ไม่เป็นไร ว่าแต่ท่านเถิด ยังไหวอยู่หรือไม่ ดูท่านเหนื่อยๆนะ ยังไหวขอรับ เทวดาชเวงสังเกตดูเทวดาสุเทพ แล้วเขาก็ส่งยิ้มมุมปากมาให้ จากนั้นจึงเดินสำรวจในครัวหลวง ไม่นานนัก เขาก็เดินออกไปอย่างเงียบๆทำให้เทวดาสุเทพไม่ค่อยสบายใจ และกำชับให้เทวดาผู้ช่วยทุกตน ปฏิบัติตามกฎระเบียบกันให้ดี หลังจากนั้นไม่นาน เทวดาสุเทพและเทวดาผู้ช่วยในครัวหลวงทั้งหมด ก็ถูกเรียกไปเข้าเฝ้าท่านองค์อิน เทวดาทุกตนมีสีหน้าไม่สบายใจ รวมทั้งเทวดาสุเทพด้วย เมื่อทั้งหมดไปถึง ก็เห็นเทวดาชเวงยืนอยู่ด้วย มีเรื่องอะไรหรือท่านชเวง ท่านองค์อินจะไต่สวน เรื่องที่ผิดกฎระเบียบในห้องครัวสวรรค์ พอเทวดาชเวงพูดอย่างนั้น เทวดาผู้ช่วยทุกตนก็คุกเข่าลงกับพื้น และต่างก็พูดกันว่าพวกตนนั้นทำผิดกฎมาตลอดแต่เทวดาสุเทพก็ไม่เอาความและไม่ได้นำเรื่องมาแจ้งแก่ท่านองค์อิน เทวดาผู้ช่วยทั้งหมด ต่างพากันอ้อนวอนให้ท่านองค์อินลงโทษพวกเขา และให้โอกาสเทวดาสุเทพได้ทำงานเป็นพ่อครัวสวรรค์ต่อไป ซึ่งในขณะที่เทวดาผู้ช่วยกำลังอ้อนวอนท่านองค์อินอยู่นั้น เทวดาสุเทพก็ได้แต่ยืนก้มหน้านิ่ง พวกเจ้ามีความผิดแค่เล็กน้อย แต่เจ้าเทวดาสุเทพ ความผิดช่างหนักหนายิ่งนัก ท่าทางเหน็ดเหนื่อยของเจ้า ไม่ได้เกิดจากการทำงานดอก แต่เจ้าแอบกินอาหารจนอ้วนพีจนเดินแทบไม่ไหวอยู่แล้ว เทวดาสุเทพถึงกับตัวสั่นงันงกเมื่อท่านองค์อินพูดอย่างนั้น และนั่งคุกเข่าก้มหน้าด้วยความละอายใจ เพราะเขาแอบกินอาหารที่แอบกักตุนไว้ในที่พักของตัวเองมาตลอด เขาจึงไม่เอาความเทวดาผู้ช่วยที่ทำผิดกฎด้วย ในตอนแรกนั้น เขาก็สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำอย่างนั้น แต่เพราะตอนเป็นมนุษย์ เขาไม่เคยได้ลิ้มรสอาหารของตัวเองอย่างเต็มอิ่ม พอได้มาเป็นพ่อครัวสวรรค์ และมีแต่อาหารจานเลิศทั้งนั้น เขาเลยอดใจไม่ไหวก็เลยทำผิดกฎระเบียบ ข้าขอไล่พวกเจ้าให้ไปเป็นเทวดาชั้นต่ำ ยกเว้นเจ้าเทวดาสุเทพ เจ้ามันตะกละกินไม่เลือก เทวดาผู้ช่วยทั้งหมด ได้ถูกไล่ไปเป็นเทวดาชั้นต่ำ ส่วนเทวดาสุเทพนั้น ท่านองค์อินได้สาปให้กลายเป็นจระเข้ลงไปอยู่ในบึงน้ำใหญ่ที่เมืองมนุษย์ และสาปให้ลิ้นสั้นใช้การไม่ได้ เทวดาสุเทพจึงกลายเป็นจระเข้ใหญ่อยู่ในบึงน้ำนับตั้งแต่นั้นมา